เหนื่อยแรงด้วยแรงแรงไม่ไม่ไหวกับเขาด้วย
แค่นี้ผมว่าปรับเยอะต้องมาเล่นสักสามสี่ครั้งอ่ะ
อ่า
สามสี่ครั้ง
เหมือนเหมือนมันจะลงแล้วมันก็ไม่ไม่ถึงนี่
มันต้องมันมันต้องเผื่อแรงไว้อีก
ก็ยงปรับจูนเกมเกมสองเกมแรก หยุดมาเกือบปี
ยิงยิงไปเถอะ
ตอนหลังเลยแม่งสามลูกเลยพอ
ยิงไม่ลงดีกว่าใจเสีย
เออแต่เมื่อกี้ก็ ป้องกันมาเน้นป้องกัน ออกคู่ไหมเนี่ย
ออกคู่เล่นกับใครวะ
ก็ทีมใหม่นั่นไง
กี่โมง โอ้ยโทษโทษ
เฮ้ยเอก ไม่เจอกันนาน อ้วนขึ้นเปล่า นะได้วิ่งมาเลยนี่
ไม่ได้วิ่ง
ในหนามนี้ไม่มีใครไม่อ้วนวะ
เมื่อวานพี่เพิ่งไปมอเกษตรมาในรอบเกือบปี
เอาไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ไม่เล่นเลยไปอยู่ต่างจังหวัดมากินเหล้าอย่างเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
อะไรนะชักว่าวอย่างเดียว
กลับมาออกกำลังกาย
เมื่อวานไปเล่นเชื่อไหมยิงเบ้าไอ้ไอ้สี่ลูกเลยสามแต้มเลยเลิกยิงเลยไอ้หมูบอกว่าผมไม่ตกให้ละ <laughs> เกมแรกของเกือบปีเล่นที่มอเกษตร
ธรรมดา แล้วที่นี่มาถึงสามลูกติดยังไม่หยุดอีก
โอ้โหมันก็ต้องยงมันต้องปรับนิดนึงดิ
เออ เนี่ยทำเอานะที่เด็ดได้แน่นอน
เรื่องแรกที่ปรับคือคือแรงอ่ะแรงมันไม่ไหวว่ะขนาดยงวิ่งไหวผมไม่ไหวยงเมื่อกี้
โอ้ยปวดเข่าไตขานี่ยังฝืนวิ่งไม่ใช่อะไร
เมื่อกี้ยังแบบหมดแรงก่อนเลยตั้งแต่ช่วงกลางเกมอ่ะ วิ่งไม่ได้เหมือนเมื่อก่อน
อืมใช่
ต้องต้องต้องเริ่มต้องมาออกกำลังกายทุกเสาร์อาทิตย์แล้วเริ่มกลับบ้านมาแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาพี่ไม่เจอใครที่บอกไง
นี่ปวดร่างกายเพิ่งไปไอ้นี่มาเข้าฟิตเนส
อะไรมาฟิตเนสหรอ
ไปนี่อะ เสียตังค์ด้วย
เสียตังค์ด้วย
จ้างเทรนเนอร์ด้วย
อ๋อจะเรียน
รู้ไหมตอนนี้คือมันไม่ให้วัดไง
อ๋อ
คือตอนนี้ร่างกายเราเหมือนคนอายุอายุเท่าไหร่ไงจะบอกไง
เอ้าเฮียไม่ขึ้นเลยสวยกี้
โอ้โหมีมีอย่างเงี้ยพี่ไม่กล้าตรวจว่ะ <laughs> โคตรตรวจแล้ว
นี่ให้ทายว่านี่เหมือนคนอายุเท่าไหร่
แล้วร่างกายใช่ไหม
ร่างกายแบบร่างกายเราตอนเนี้ยก็คือเรารู้อายุสามแปดเงี้ย
สี่สิบ
อ่า
แต่ร่างกายเราอะอายุเท่าไหร่
พี่ว่าถ้ามองอย่างอีกอะดูเงี้ยไม่ใช่ร่างกายแบบไม่ร่างกายฟิตความความความฟิตสี่สองเลยเหรอ
สี่สิบสอง สองได้ไหม สี่เจ็ดเลยเหรอ
เออ
เฮีย
อ้าวร่างกายหมายความว่าใช้งานหรือว่า
ก็คือร่างกายเราเผาผลาญทุกอย่างกล้ามเนื้อ
อ๋อพี่นึกว่าฟิตแบบว่าความฟิต
เท่ากับอายุคนสี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ใช่ กล้ามเนื้อก็แบบสลายไปแบบแบบไม่มีเลยอะมีแต่ไขมันแล้วก็แบบ
อ๋อ แต่แต่ใจเกินร้อยอยู่ใช่ไหม
แล้วเขาเนี่ยเขา เขาทดสอบพวกสมรรถภาพโอ้โหมันทำไม่ได้
โอ้ถ้าหัวเข่าพี่ไปอ่ะเป็นเกาอยู่ พวกเนี้ยพวกเลบอนพวกจ้าง
นี่มาก่อนเราออกหรือว่ามาหลังเราออก
อะไรนะ
มาหลังเราออกหรือมาก่อนเราออก
มาหลังหลังมาหลัง
มาหลังมาหลังก็ต้องต่อเราใช่ไหมตามตามคิว
โอ้เล่นคนเดียวพี่ไม่ไหวแล้วแล้วไม่ไม่เห็นไปเจอที่ที่มอเกษตรเลย
เออไม่ได้เล่นอุ้ย
ไม่ไม่ไปเหรอ
มาสายไงหมอเกษตรมันเล่นเร็ว
อ๋ออ๋อเล่นเร็ว
เออเกษตรเขาไปเล่นกันไม่ใครเขาเล่นแล้วเกษตรเล่นนี้ดิ
เออไม่
ไปโอ้ถ้าไป
นี่ทำไมวะ
มาเล่นนี่วันอาทิตย์เนี่ยมานี่
เจ็ดโมง ใช่ถ้าไปเจ็ดโมงก็ไม่ทันแล้วไงเกษตรอ่ะ
ไม่ทันแล้วเขาเขาเล่นสนามอื่นแล้วใช่ไหม
ใช่ไง
คอยอ่านอ่านอ่านข่าวในกลุ่มแล้วกันถ้าวันไหนเสาร์ไหนมาไม่ได้เดี๋ยวจะนัดนัดแบบวันศุกร์แล้วกัน ไปนัดไหนวันศุกร์ได้
อ๋อเออได้ ถ้าถ้าจะรวมกันวันเสาร์วันไหนอะ
นัดก่อน
เอากลุ่มเอากลุ่มร้อยเนี่ยแล้วคนได้ชัวร์
ไม่รับ เออ วันนี้พี่บีพี่โอไม่มาไอเบียร์ไม่มาแล้วพี่เบียร์มันบอกว่าพี่เบียร์ไม่มา
เบียร์เบียร์เบียร์ไม่มาเมื่อวานเจอเบียร์อยู่
ไอเล็กก็บอกไม่มา
เมื่อวานเจอเบียร์
ไอ้เล็กมันซื้อมือถือใหม่มั้ง
ไอ้กลุ่มใหญ่นี่ใช่ไม่ได้ปั่นนะ
กลุ่มใหญ่แม่ง
<laughs>
แต่ละตัว
เฮ้ย โดยเฉพาะยงชอบปั่น
โอ้ยผมมาชวนมาตลอด
เออ
ไม่ได้ผมนี่ไม่ได้มาเล่นวันอาทิตย์นะจะบอกให้
เออเหรอ
เออ
ก็บอกว่าเออ
ผูกผูกพันนะเพราะไอ้สนามก็คนมันก็หายไงตามอายุไง
สนามก็มาเออคนนะเออสนามมันก็ปกติมีด้วยเนาะ
ทำงงทำงานไม่ไม่ใช่อะ
บางทีแม่คนเราไปเที่ยวเกียตื่นไง
ด้วย
อาจจะแบบเออภาระแล้วอ่ะ
ไม่มีทางหรอกบางทีแบบแม่งบอกจะมากันก็ไม่มา
มามาไม่มาไง
เอาที่แบบชัวร์ๆดีกว่า
แรกๆเคยมานั่งรอไง
อ่าโต้งไปกันก่อน
ต้องไปงานมอเตอร์มอเตอร์บุรีรัมย์ไหมอ่ะมอเตอร์จีทีบอกมึงไม่ถ่ายพิตตี้แต่โต้งคนอย่างมึงไม่ถ่ายมอเตอร์ไซค์หรอก
<laughs> ไม่มีลูกมอไซค์สักคันรถยนต์ก็ไม่มีสักคัน
เลยบอกว่าถ้าพิตตี้มาเอามาแชร์ในกลุ่มเลยนะ เอ้ยไม่เกี่ยวกับมึงแต่พูดถึงพิตตี้นี่มองเลย
ตี้ตี้หน่อย
ไปรวมโอป้าเหรอเนี่ย
อ่ะพี่ไม่ใช่ พี่เห็นว่า
แต่ไอ้ตี้นี่มันรุ่นใหญ่นะตั้งแต่คนเล่นหยุดเล่นวัดมันก็ยังมาเรื่อยๆนะ
เวลาเล่น เราเล่นก่อนเล่นนะ พอเลิกเล่นก็จะไม่ค่อยมีเจ็บหรอกเดี๋ยวนี้หลังหลังเลิกเล่นเริ่มมีอาการจากอะไรนะ
ใช่ การแบบปวดเมื่อยอย่างเมื่อวานเพิ่งเมื่อวานเล่นนิดเดียวโหเมื่อยเลย
ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยแล้วไม่หายสักทีไงเฮ้ยเอาไงดีวะ
ไม่คือมัน
เขาบอกว่าวันนี้ลองไปนี่ฟิตเนสไปสร้างไปสร้าง
มันเกี่ยวกับ
สร้างกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อแล้วเราต้องกินอาหารเสริมไหมไม่ต้องเลยเหรอ เราเล่นกีฬาไปทดแทนควบคุมเรื่องมากกว่าใช่ไหม
ควบคุม ไม่รู้ดิ ใช่จะไปกินก็อะไร
เสริมเสริมกระดูกนู่นนี่นั่น
แต่แต่โดดมวยกระดูกนะโอเคอยู่
พี่ดังหลบไหมครับ ไม่โดนหรอพี่ไหมยัง
ค่าปกติ
ยังไม่ใช้งานเยอะ
ใช่
สมัยก่อนพี่เป็นแม่นักวิ่งอ่ะวิ่งลากลากพวกลากยางเคยไหมลากยางเลย
อ๋อลากยางอ่ะยางยางล้อ
เคยเคย
แต่สมัยก่อนพี่จะไม่มีพวกไอ้อะไรกินนะเต็มที่กินน้ำน้ำน้ำมันตับปลาอย่างหมูละกับไมกับไมโลจงเออยางวิ่งบนเขื่อน
เคย อันนี้เป็น เป็นยางสิบล้อเลยนะ
แค่นึกว่าหนังญี่ปุ่น <laughs> วิ่งบนชายหาดด้วยว่ะ
ไม่ใช่วิ่งบนเขื่อนซ้อมมาก่อนอยู่ต่างจังหวัดไงยง
เฮ้ยแต่มันก็มี
ครูอ่ะเขาให้ซ้อมวิ่งวิ่งวิ่งลากยางสองเส้นเส้นหนึ่งเวลาวิ่งใส่แล้วลงคอร์ดเรื่องการการลงคอร์ดไง โหเราวิ่งจริงนั่งพิวนะยงจริงๆนะ
เบาไงเหมือนเหมือนนักนักบอล
เออ เออ
ยี่กูเท่าเต่าไงแหละ
ใช่เหมือนฝึกวิชาจริงโหจากที่เคยวิ่งปกติเออ
จะมีสองเนี่ยยางรถยนต์กับสิบสิบล้อมันก็มีใครแบบเอามาพันแล้วเผื่อคนฟิตนะ
เออ ใช่
แต่มันจะแต่เข่ามันจะพังแล้ว
เพราะข่าวคือเราไม่มีสมัยก่อนเรากินไมโลน้ำมันตับปลาอย่างเดียวไงไม่เคย
แล้ว
ไม่มีพวกนมอะไรแบบ
กินอ่ะ พอแก่ตัวแล้วถึงเป็นเนี่ย
ไม่มีเวย์มันไม่มีเวย์โปรตีนไม่เหมือน
ไม่มีเว
ไม่มีเลยสมัยก่อนอ่ะ
สมัยก่อน แต่ก่อนเวย์แพงกว่านี้นะเวย์มาใหม่ๆ
นมก็ไม่ค่อยกิน สมัยก่อน
เขาก่อนกินไม่ ไม่ไมโลกับโอวัลติน
ไอ้เด็กๆไงก็เหมือนตามกันเป็นกลุ่มๆไหนเพื่อนไม่กินแล้วก็ไม่กินด้วยกลัวแปลกกว่าเพื่อน
ใช่
นมโรงเรียนอย่างเงี้ยนมถั่วเหลืองนมที่อะไรเงี้ย
แต่แต่แม่บังคับให้กินน้ำพวกน้ำมันตับปลาเอกสมัยพี่อ่ะ
ที่มปลายเริ่มเข้าวงการนักเก๊กฮวยแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่ได้กินแล้วอะ
มหาลัยอะมหาลัยมปลายมหาลัยเนี่ยนะเก๊กฮวยมา
เออ เออ
ฟองฟอดเลยเย็นเจี๊ยบ เก๊กฮวยวุ้นนะโอ้โหชื่นใจวิ่งมาเหนื่อยๆอืม
เพิ่ง พี่เพิ่งมาเล่นบาสอยู่ม สี่เมื่อก่อนพี่เตะบอลกับพี่ เมื่อก่อนบอลชอบนะ
ใช่ที่แต่ก่อนก็เล่นบอลเตะบอล
ใช่เด็กๆใช่ไหมอยู่มัธยมประถมนึงต้องบอลมาสู้บอล
ใช่
เออ
บอลมามาอันดับ
มาก่อน
เพิ่ง
แล้วเรา
หนึ่งอ่ะ
เพิ่งมาตีลีกตอนตอนแก่
เลย
แล้วเขาก็แล้วเขาก็แค่บอกน้องมาเล่นบาสไหม
นี่เอง
เออพอเล่นบาสเราก็รู้สึกว่าทำไมเราจับเป็นเร็วจังวะจริงๆนะเมื่อก่อนอ่ะบาสเนี่ย
เออ แล้วทักษะกีฬาไง
เออ
เร็วไง
มันมี step ไง
คืออยู่มมปลายมา
แม่จะวอล์กวอล์กไปหาหมูเหรอเนี่ย
ที่ที่ที่มาเล่นบาสเพราะว่าอยู่ม สี่มาเรียนวิเมื่อก่อนพี่เรียนบาสนะเป็นเป็นเป็นกำหนดวิชาอยู่ในนั้นนะมาจับเอ๊ะทำไมเราจับบาสเรายิงใต้แป้นเข้าง่ายๆเลยวะ เมื่อก่อนเราบ้าบอลไงบอล
เย็ดแค่เอกวันนี้มึงเฉิดฉาย
ยง
เขาตั้งกล้องไว้แต่เขาตั้งฝั่งนู้นไว้
ไม่ใช่บ้าบอลเลยแล้วแทงแทงทั้งแม่งแม่งแทงไม่แทงบอลเลยนะ
เฮ้ยแล้วเราต้องกูรบกวนกล้องหยองสวัสดีครับ
เออต้อง ต้องสวัสดีครับ
อะไร
เราต้องหมุนกล้องให้เขา
เราต้องกวนกล้องไม่ให้ไปหันทางนู้นไง กวนกล้อง จับคนนะจับหน้า
จับใครอะจับ
จับการเคลื่อนไหวนะ
เล็กเหรอ
เมื่อกี้ไม่ได้บอลมีตัง เล่นมาสองวันวันที่สองยังไม่ลงสักสักลูกเลยพี่
เย็ดแค่เอกได้ใจ
เมื่อวานยิงไป
วันที่ไหนเกษตรเหรอ
เกษตรยิงลูกยิงว่าวสี่สี่ลูก
เบี้ยเบี้ยเบี้ย
ให้มันให้มันไปทำเดดล็อกนะหน้าไม่คล้ายเลย
ในเกม แต่เวลาวอร์มยิงมีลงนะแต่เวลาเล่นจริงแม่งไม่ลงเลย
ไอ้นี่ไอ้นั่นเอเวอร์ซันนี่เอ็ดเวอร์ซัน
อันนี้ก็ออกคู่ได้เนี่ยทีมเก่าหนึ่งใหม่หนึ่ง
โอ้
ใช่ไหม
ใครแชมป์เก่าใครแชมป์เก่าไม่มี
ไม่รู้นี่ไงไอ้ทีมหมูอ่ะร้อยหมูออกเนี่ย
นี่ไงทีมหมูไง ทีมเราไม่มี center ไงเดี๋ยวว่ามา
ไม่เป็นไรหรอกเมื่อกี้เขาสู้ได้ถ้าไม่ผิดที่ไอ้ตี้อ่ะ
อ๋อตีผิด
ไอ้ตี้ผิด
ใครๆก็ว่าตีกู
เลไม่ลงทั้งสองลูกง่ายๆเป็นสี่แต้มมันอ่ะ
เอาใหม่ใหม่ไม่เป็นไร
โอ้ผมก็ทำแต้มไปเยอะอยู่แล้วพี่
ไม่อย่ามองแล้วอย่าเราทำเยอะสิมองว่าเราลูกนี้ง่ายต้องลงใช่ไหม
เออ
อ่านะ
นี่เดอะแบกเขาก็เสียผมก็เสียไปสองลูก แบกก็ไปเฮียเจอไอ้ดอน
พูดเล่นพูดเล่นเสียพี่แหละพี่ก็ยิงไม่ลงถ้ามีพี่สักลูกหนึ่งนะลงสักแต้มหนึ่งนะสักสามแต้มสักลูกหนึ่งนะ
ดีอย่างนี้ยังได้สองแต้มยังได้สี่แต้มนะ ชิงปั้นลงยังไม่อายเขาอยู่
ตอนตอนนี้พี่เหมือนนักกีฬา เอ็น บี เอ ที่อยู่ปลายๆแล้ว จะจะปลดเกษียณเหมือน
อย่าอย่าพูดถึง เอ็น บี เอ เอาแค่ลีกไทยพอ
<laughs> เฮ้ยมันนึกภาพไม่ออกไง เราจะเหมือนวินคาร์เตอร์และดัง
เฮ้ยเรามันเฮ้ยเรามันเฉิดฉายว่ะ
ดังเริ่มไม่ได้แล้ว
ไอ้น้ำส้มซ่อนแม่งเลยไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์มันด้วย
กินแล้วนะส้ม
เออแต่เก่งนักใช่ป่ะ
เก่งเกิน
เออ ไอ้เล็กก็ไม่มาเลยสงสัยไปหาซื้อไอ้นี่มั้ง ขโมยน้ำเปล่าดอนแดกวะ
ไอ้ดอนยังขายอยู่
นี่น้ำส้มนี่ไง
แต่ว่าฟังว่าต้องขายแล้วก่อนเมื่อก่อนก็เคยขาย ขายของเหนื่อย กำไรมันไม่ค่อยเยอะมาก เคยทำไอ้ไอ้ไอ้ตลาดโลเมื่อก่อนแฟนให้แฟนทำไปอ่ะ
แล้วถ้าปิดผ้าแล้วว่าเราหลับตาแล้วยก
ทำพวกตัวอย่างมันเยอะนะแต่กำไรแค่มัน
แขวนนี่ได้นานนะ
มันเหนื่อยทีตื่นมาตีสามครึ่งตีสี่มานั่งห่อหรืออะไรเงี้ยมา
อะไรอย่างเงี้ย นี่ได้ไหม วิ่งสองวิ่งล่วงแล้ว
มันเน้นจำนวน
เอาแบบยกสูงยกต่ำ
เราขายได้ยี่สิบสองสามสิบกล่องได้นิดหน่อยอ่ะมันไม่คุ้มกับค่าไอ้ที่เราเหนื่อยกว่าจะเหนื่อยมา
ไอ้อย่างนี้มันก็พอได้ป่ะ
เท่าไหร่ละ
มันต้องขายเป็นร้อยกล่องพันกล่องไง
balance ได้ป่ะมันบอกให้ยกแบบ
สิบสองสี่
เรื่องนี้
สูงแล้วหลับตา
ต่อสิบสองต่อสี่เหรอ
มันเหนื่อย
สิบต่อสี่เท่าไหร่นะ
หมดเวลา
เค้กเค้กก็ต้นทุนสูงอะ
สิบต่อสี่
ก็ขายเค้กอะ
ขายเค้กเหรอ
เหนื่อยป่ะ
ไอ้พวก แล้วคนต้นทุนสูงนะ
ตรงนี้พี่ทำทำต้นต้นทุนมาพี่เรียนวิชาต้นทุนอยู่บริษัทแอร์ของที่ทำส่งเค้กไอ้พวกครัวซองโลโลโลตัสอะสูงต้นทุนค่าผลิตเยอะไม่ไม่สูงมันได้กำไรเยอะมากเลยแต่เขามีเครื่องมือในการทำเขาไม่ได้ทำเองไง
เขาทำเป็น
เขาทำเป็นโรงงานส่งโลตัส ส่งแมคเอแมคโครแล้วก็ส่งเค้กไอ้สตาร์บัค อยู่ไอ้เธอสมุทรสาครอ่ะ แต่ของของกินแต่ละอย่างค่อนข้างแพงแต่เขาทำทำได้ถูก แต่เราจะมีต้นทุนสูงคือการเคลมคืน
ไม่ลง
ถ้าขายไม่ออกอ่ะโรงงานต้องรับกลับมา
มันมันจะไปไปฝากเชลขายใช่ไหมไม่ไม่ใช่แต่ว่า
ไม่มัน ไอ้บริษัทเขาเอาแบบที่อยู่อยู่โลตัสที่พี่เป็นคนสั่งไง
สั่งแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้จ่ายอะไรก่อนใช่ไหม
ไม่ได้จ่าย เขาเขามีดีลกันแล้วก็เขามีการเคลมคืนได้ไง แต่ถ้าเกิดทำทำเป็นส่วนตัวพี่ต้นต้นทุนร้านพวกร้านอาหารอ่ะต้นทุนอาหารอ่ะมันจะไม่แพงนะกับกำไรเยอะแต่ไม่รวมที่พวกเครื่องตกแต่งที่บอกเลย อย่างโรงแรมเนี่ยไปดูใส่จานดูหรูหราใช่ไหมแต่วัตถุดิบเขาก็ไม่ใช่ว่าจะแพงมากนะบางทีเขาซื้อในปริมาณเขาดีลกับลูกค้าได้อย่างพวกปลาแซลมอนอ่ะพี่ทำต้นทุนอยู่
เนี่ยแค่แค่ปลาซอสก็แพงเลย
ปลาเห็นปลา
ค่าแพงเอาซอสวางสักปาก
ขายในป๊อปอย่างนี้ตัวแพงมากเลย
รู้จัก ซูกิชิป่ะ
เดี๋ยวอยากดูที่อา
ปลาปลาแซลมอนสั่งมามันไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะแต่พอเอามาเข้าประเทศไทยทำใส่จานนู้นมันโคตรแพงเลยเห็นไหม
เออ
ต้นทุนมันไม่เท่าไหร่
ไม่แต่ว่าปลาแซลมอนมีสองแบบ
ไอแซลมอน
มีสองแบบครับมีมีมี
ปลาแบบเลี้ยงเลี้ยงน้ำจืดกับเลี้ยงน้ำทะเลใช่ไหม
พวกซามิเออ พี่ทำต้นทุนพี่รู้เลยว่าต้นทุนอาหารน่ะน้อยมากแต่แพงมากสุดคือค่าตกแต่งค่าสถานที่ดูหรูหราจานเจอค่า service ต่างๆรอแม็กมันไม่ค่าสถาน
ปลาเสนอมาโยนเลยโยนมาลังออฟฟิศ สองสี่หกสตูดิโอ
ถ้าอาหารจานหนึ่งกำไรเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โห
อ่าไม่งั้นเขาจะอยู่มาไม่นานที่บอก ขายร้อยหนึ่ง
ขายขายอะไรขายอาหาร
ไอ้เหี้ยใครจะทำล่ะ
ไว้ แต่พวกนั้นเขาเก่งควบคุมไงบางคนขายเองไม่รู้ต้นทุนไง
อ๋อ
ถ้าเราคิดว่าต้นทุนแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์นะคิดว่าโอ้ยได้กำไรไม่ได้ต้องมาเกินต้องเกินครึ่งมันถึงจะจะจะอยู่ได้
นี่ผมรู้ด้านอาหารมาล่ะ นี่สิไข่เจียว
มันไม่ใช่ด้านอาหารเดียวมันทั่ว
สัตว์กูก็ทำเป็น
มันต้องการตลาดควบคู่กันไปด้วย
มาแล้วมาแล้ว
อย่างอย่างอย่างบุฟเฟ่เขาคิดมาแล้วว่าเขาคุ้มทุนอ่ะไม่มีนักวิชาการโยงโดยเฉพาะนะ
โอ้ยพี่มาแล้วเว้ย
ว่าคนคนมาสามคนมาสามคนยังไงก็ต้องได้กำไร ใครมาวะน่าเดินมา หมายหนึ่งต่อหนึ่งเหรอได้
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ โอ้
ที่สองแปดได้ เท่าไหร่
ไปครับ
อาโยอะไรสิบสองคูณแปดเท่าไหร่ สามเลย งงงง ใครนำมาโยนำวะ โอ้ จดจดจ้องจ้อง
สี่
ต้องยิงต้องยิงสามแล้วล่ะเราต้องยิงยิงมั่งแล้วล่ะไม่ยิงไม่ได้ทุกทีม ไปทีละสองแต้มไม่ได้ ต้องเชื่อมั่น ยกไปดูหนังยัง
อะไรพี่สับปะเลอเหรอ
สับปะเลอที่เขาฮิตกันนะ พี่พี่ดูยัง
เกี่ยวอะไรพี่ผมไม่รู้
พี่ไม่ดูอะพี่ไม่ไปดูเลยเนี่ยเห็นเขาบอกว่าได้ตั้งจะจะหกร้อยล้าน
เกี่ยวอะไรนะ
หกร้อยแล้วเดี๋ยวมันยังมันยังไม่เข้าเลยลงทุนจะหกร้อย มันมันต้องดูจากพวกพวกไทยบ้านมาไง ไทยบ้านเดอะซีรีส์เราผู้กำกับ
เตะ
มาเชื่อนะ
เต
ได้
เตเตตองเตตอง
รายได้ แรกๆนะโยม
ตองเต
พวกที่มาทำมาได้สามสิบล้านมั่งได้หกสิบล้านมั่งหน่อยๆมันมากระโดด
ที่มามัดเกิดแจ้งเกิด
ทำไมมันมันมันบูมเพราะอะไร
มาแล้วกระแสจะมัน
กระแสด้วยแล้วก็อะไรนะ
กระแสด้วย
วัฒนธรรมอะไรเขา
เออ มันที่ที่กระแสมันจะมาก่อนว่าคนดูมันก็เลยสมัยเราดูลง TikTok เนี่ยเขาก็ดูเฮ้ยนั่นมันน่าสนใจเขาไปดูดิอะไรเงี้ย
ตามมาจาก TikTok ว่าโอ้ยเฮ้ยแม่งน่าดูก็เลยแบบ
อ่าขนาดนายกยังยังไปดูเลย
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้บ้าน ไอ้บ้านดูงั้นอ่ะ
โอ้จอ น่าดูไหม
ไปบ้านเมื่อก่อนดู ก็เลยไปไล่ดูในเน็ต Netflix มีตั้งกี่เป็นเป็นเป็นจักรวาลเลย
ดูวันไทยบ้านอ่ะ
จากวันไทยบ้านไม่ไม่รู้จะกี่ซีรีส์อ่ะน่าจะเจ็ดมั้ง
ใครดูก็เฉยๆแล้วแต่คนชอบ
มีไทยบ้าน บี เอ็น เค นะที่ดูอ่ะเอา บี เอ็น เค ไปด้วย กล้องกล้องกล้องไม่ไม่ได้
แกแดงหน่อยลูกเดียวขอลูกเดียวใครก็ได้
น่าจะแปลกว่า
ไอ้เวอร์ชันไอ้
สี่แปดครับสี่แปด
ควรทำหนังอ่ะรู้ว่าลง ลงหนังได้กี่กี่บาท
เออเขาบอก
ห้าสิบห้าสิบ
ห
พี่พี่ไป
กร้อยล้านได้สามร้อยไป
สามร้อยล้านลงหนังเดียวเลยลงหนังลงทุน
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
ได้ฟรีๆเลย
เหรอ
และไอ้สามร้อย
แค่เอาไปฉายแค่นั้นนะ
สามร้อยผู้กำกับก็ไม่ได้คนคนเดียวนะแบ่งให้คนสร้างหนังทำหนังตัวละคร
คนลงทุนใช่ไหมคนลงทุน
เออลงทุนอีกอ่าใช่
แล้วนักแสดงนะ
แล้วก็แบ่งกันเลยในก้อนนั้นน่ะนักนักมันนักแสดงมันต้องมีแต่สัญญาที่รู้ว่าถ้าเกิดถึงร้อยล้านเขาจะได้ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยอยู่ที่เดียวรู้ว่า
ประมาณนั้นน่ะ
โรงหนังก็ได้น้อยกว่าห้าสิบ
แต่โรงหนังอ่ะที่ได้เยอะเพราะว่าเขาอ่ะของเขา
เราต้องทำการตลาดเหรอ
ลง
ลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะ
เขาลงถ้าไม่มีใครหนังมาสร้างของก็เจ๊งอ่ะ
มีใครมาดูก็เขาก็รับต้นทุนไปใช่ไหม
แม่ก็พูดแพงของ แต่เขาอ่ะแต่เขาไม่ได้ป๊อปคอร์นพวกอาหารเครื่องดื่มพวกแพงอ่ะ
เออ
ไปหลงไปซื้อนะ
ไม่ แพงกว่าค่าดูหนังนะ
เออแพงดูอีกอ่ะ
ไม่ให้เอาเข้าไปนะ
ดูร้อยกว่าบาทป๊อปคอร์นสองร้อยไปแล้ว
ไม่ให้เอาเข้าไปด้วยนะโอ้
ที่ทำบัญชีเมเจอร์สมัยก่อนโอ้ป๊อปคอร์นแม่งไม่เล่นจังหวัด
ต้นทุนมันนิดเดียวไม่ได้
ก็ดูนิดเดียวอย่าไปดูหลังหลังร้านนะ
เราต้องเราต้อง
เข้า
เข้าไหม
ไม่หนึ่งเก้า